วันเสาร์สิสิ้นเดือนแล้ว ไปหากับข้าวกันเถอะ มื้อนี้สิกินอิหยัง มีในใจแล้ว อะยะ ลาวไปเข้าห้องน้ำ สงสัยว่าลาวต้องบ่นับไว้แน่นอน เฮาไปเบิ่งกัน ว่าสิลอยอันใดได้ มึงจะจื้อ คนบ่นั่นดอก ไปงุ่มๆ เซาๆ อยู่ใกล้ๆ ก็สิบ่เป็นหยังดอกติ เอ้า คือน้อยแท้ คือแม่นลาวขายหมดวะ โอ้ย มันบ่ทันใหญ่ บักม่วงนี่มัน โอ้โห เกินไปแล้ว เออ หน่วยใหญ่ก็หน่วยใหญ่อยู่ แต่ว่า อันนี้บ่แม่นแหละ มันก็ขมมันตัวอาจารย์ เน็ตมิ้ว แหนมนั่นเอง ว้าย 15 บาทเด้ อันนี้ก็สิแม่น 20 อันสีชมพูนี่ผัดหมี่เด้นี่ ผัดหมี่ โอ้ย เหลือแต่จังซี่ ไข่ อันนี้มัน โอ้ย ผัดบักแตง เอ้า ลาวสิขายส่ำนี้บ่ ลาวคือแม่นขายหมดวะ คือสิเอาอันนี้ดีกว่า เล่นเลยดีบ่เฮา โอ้ย มาเป็นตาเหลือโตนบักม่วงแท้วะ มันไปลอยมาแต่ต้นใดพ่อใหญ่อันนี้แหม รอลาวก่อน ไปลอยเอาไปเลยบ่ได้ดอก แหนมนี่ก็จะแตกบ่ได้ โอ้ กินบ่ได้ จ้า หมวกกันน็อกลาว นี่มันหยัง โอ้ แนวหมวก ใส่หมวกลาว โอ้ย ผ้าเช็ดรถบักหลายเด้ แต่ว่ารถ โอ้ พอปานนั้นล่ะ มีแต่ผ้าซื่อๆ มันบ่ได้เช็ดเองเด้ มันต้องเอา เจ้าของนี่ต้องเช็ด บ่แม่นว่าผ้าเช็ดรถเต็มอยู่ โอ้ เบิ่งรถเพิ่นดู จะแม่นสะอาด ย้อนผ้าเช็ดรถ อ่ะ คุณตา อันนี้ เอาอันนี้ครับ
9 บาท
คือเหลือหน่อยแท้
เฮ็ดบ่หลาย วันหยุด
โอ้ วันหยุดเลยบ่หลายติครับ
แม่น
เอา 20 บาท ได้เงินอีตาก่อน เอาแต่อันส้อมก็ได้ครับตา
ไข่บ่ บ่ไข่
ไข่บ่ครับ บ่ย้านมันคาวในรถ
เออ แม่น
มันสิไปรับผู้โดยสารครับผม
กินผัดหมี่นี่ล่ะ
กินผัดหมี่ โอ้ย ได้หลายเนาะ
ได้หลาย
20 บาทก็ได้หลาย
เออ
โอ้ ได้แล้ว ขอบคุณครับ ไปละบาท ได้มาแล้ว สีแชมพู โอ้ย คือมัดคักมัดแน่แท้พ่อใหญ่ แกะยาก ดูดิ แถมเครื่องปรุงพร้อมดูดิ บ่ใส่ก็ลืมเอาคืนให้ลาว หอม หอมนินๆ อร่อย